สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับมีน เบสคาร์ ออโต้ นะคะ วันนี้มีนเนี่ยก็จะมีรถมาแนะนำซึ่งเป็นรถ Accord นะคะ ตัวนี้เป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว Hybrid Minor Change นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยป้ายแดงของปีนี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โดยคันนี้นะคะ สีจะตัวเป็นเป็นตัว White Orchid Pure ตัวนี้ต้องเพิ่มเงินไปจากป้ายแดง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอธิบาย exterior ภายนอกนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง คันนี้นะคะ Accord เนี่ยเขามีนวัตกรรมความปลอดภัยแบบใหม่นะคะ จะเห็นได้ว่าลูกค้าเห็นไหมข้างในเนี่ยมันมีกล้องอยู่ ไอ้กล้องตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร แล้วก็จากที่ดูคลิปภายในด้านต้นเนี่ยจะมีปุ่มสำหรับการวัดระนาบเรดาร์ใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่า มันมีรถอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ไอ้ตัวกล้องตัวนี้นะคะเป็นตัววัดเรดาร์ ว่ามันห่างจากรถคันข้างหน้าเท่าไหร่ แล้วถ้ารถเราเนี่ยไปอยู่ใกล้กระชั้นชิดมากเกินไปเนี่ย ล้อของตัวรถเนี้ยเนี่ยจะมีการปรับเบรกให้ชะลอช้าลง หรือแม้กระทั่งมีคนตัดหน้ารถหรือว่าอยู่ใกล้ๆรถเนี่ย มันก็จะพยายามที่จะเบรกให้รถช้าลงเพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นยางดันลอปนะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นตัวอัลลอยที่มาพร้อมกับโรงงานสภาพเดิมๆเลยนะคะคันนี้ ตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วตัวนี้นะคะจะมีเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ จุดเด่นของตัวนี้นะคะ ตัวไฮบริดเนี่ยจะมีซันรูฟอยู่ข้างบนนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ต่อมา ตัวไฮบริดรุ่นนี้นะคะ จะมีกล้องถอยหลังนะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ ด้านหลังเนี่ย ข้างหลังก็เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าสปอร์ตหรูหราอย่างลงตัวนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย Accord คันนี้เนี่ยจะมีเป็น Smart Keyless ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องเปิดฝากระโปรงหลังนะคะ ผ่านโดยการที่ต้องไปเปิดข้างในรถใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องค่ะ แค่มีกุญแจสองดอกนี้ก็สามารถเปิด ฝาหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ในปุ่มนะคะนี่ตรงนี้ มันจะมีตัวปลดล็อกแล้วก็ตัวล็อกนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มมาพิเศษก็คือปุ่มสำหรับ กดเปิดฝาหลังได้เลยนะคะ เพียงแค่กดค้างเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดู อ่า เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเราไม่ต้องไปกดข้างในอีกต่อไป แล้วก็สามารถเปิดหลังรถได้เลยนะคะ ด้วยความฉลาดของน้องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเวลาเราเปิดรถเราใช้กุญแจใช่ไหมคะแบบนี้ อ่า แล้วเราก็เปิดออกมา อ่า แต่ถ้าเราไม่ใช้เนี่ย แล้วเราไม่อยากจะใช้รีโมทปิด เราก็สามารถปิดโดยที่ไม่ใช้ก็ได้นะคะ อ่า ปิดเข้าไปอย่างนี้ ปึ้งหนึ่งที กดปุ่มตรงนี้นะคะ ค้างไว้ อ่า ให้มันดังติดๆก่อน แล้วก็ อ้าว เปิดได้ค่ะ อันนี้เป็นมุกค่ะ เอาใหม่ โอเค ล็อกแล้วนะคะอ๋อเมื่อกี้มันเป็นมุกค่ะ แล้วเราก็จะพาไปชมภายในเลยนะคะ อ่า อ่าคันนี้นะคะมีระบบ Push Start ตัว Power เรากดพร้อมกับเหยียบเบรกหนึ่งทีนะคะ รถก็จะสตาร์ทขึ้นนะคะ อ่า เป็นหน้าจอดิจิตอลอย่างนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงระบบเครื่องเสียงตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะคะ คันนี้เนี่ยจะรองรับระบบ Siri ด้วยนะ ถ้าใครใช้ระบบ Apple เนี่ยตอบโจทย์อยู่พอสมควร ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ซึ่งจะมีตัว reset เสียง แล้วก็ตัวเพิ่มเสียงแล้วก็ลดนะคะ แต่จุดเด่นของคันนี้เนี่ยจะไม่พูดก็ไม่ได้ ซึ่งเป็นตัววัดเรดาร์ อันนี้คือตัววัดเรดาร์นะคะ ว่าเราเนี่ยห่างไกลจากรถแค่ไหน หมายถึงว่ารถคันหน้ากับรถของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่ารถเราเนี่ยเรดาร์เนี่ยมันใกล้กับรถคันหน้ามากนะคะ จนกระชั้นชิดเกินไปเนี่ย ตัวระบบของรถเนี่ยจะมีการชะลอความเร็วลง หรือแม้กระทั่งมีคนเนี่ยมาตัดหน้ารถเราหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะพยายามชะลอความเร็วลงเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ต่อมาเนี่ยเป็นปุ่มสำหรับเวลาเราขับรถออกนอกเลนนะคะ ตัวรถเนี่ยก็จะมีการทำให้รถกลับมาที่เลนเดิมนะคะ อีกทั้งยังมีตัวปุ่มโทรเข้าโทรออกนะคะ อ่า ตัวนี้แล้วก็ตัว อ่า interactive นะคะ ในการที่โต้ตอบระหว่างเสียงคนกับรถนะคะ เชื่อมเข้าหากัน และที่เราไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับ Accord คันนี้นี่คือมันดีมากแม่ดีจริงๆ เบาะของคนขับนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวลองปรับให้ดู เราจะเคลื่อนเบาะไปข้างหน้าก่อนเนาะ อ่ะหนึ่งที นี่เรากำลังเคลื่อนกันอยู่นะคะ อ่ะไม่พอ เดี๋ยวถอยหลังให้ดูก่อนว่ามันถอยได้เนาะ อ๋อ คือดีแท้ เดี๋ยวเราจะปรับเบาะเอนไปข้างหน้าก่อนนะคะ หนึ่งทีให้ดูว่ามันใช้ได้ โอ้โห ดีมาก เหมือนเครื่องนวดที่บ้านเลย แล้วก็อ่า ถอยหลังด้วย เห็นไหม ดีขนาดนี้ไม่ซื้อได้ไงล่ะ อ่าแอดมินต่อมาเดี๋ยวให้ดูข้างคนขับเลยก็ดีเหมือนกันนะคะ มาเอากล้องมาจะได้รู้ว่ามันดีขนาดไหน อ่าแอดมินนั่งติดหน่อยสิ โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะให้นางนั่งดูนะคะ เราจะเลื่อนนางไปข้างข้างหน้าหนึ่งที อ่า นี่คือเลื่อนนางอยู่นะ อ่าแล้วถอยนางไปข้างหลัง อ่า นี่คือเบาะไฟฟ้าปรับเลื่อนอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะปรับให้เบาะเนี่ยเคลื่อนมาข้างหน้านะคะ อ่า ไฟฟ้าของแท้ไม่จกตา อ่ะปรับไปข้างหลังหนึ่งที โอเค เลิศ อ่า เดี๋ยวแป๊บนะฮะ อ่า อันนี้คือ reset แล้วนะ กดให้มันกลับมาที่เดิมนะ กล่องแว่นนะคะ แล้วก็ อย่างปุ่มตรงนี้เนี่ย เราก็จะสงสัยกันใช่ไหมเอาไว้ทำอะไร ตัวนี้นี่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวซันรูฟนะคะ อ่า เดี๋ยวแอดมินลอง ให้ดูซันรูฟก่อนนะ เราเปิดมาก่อนนะคะ ทุกครั้งเนี่ยที่เราจะใช้ซันรูฟนะคะ มันจะต้องสตาร์ทรถตลอดนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูก่อนนะ อ่า ตัวนี้คือตัว กระดก ตัวซันรูฟขึ้นนะคะ อ่า กระดกขึ้นกระดกลง เราจะเลื่อนซันรูฟนะคะ อ่า สามารถเลื่อนซันรูฟได้แล้วเห็นไหม อ่า อันนี้เอามือขึ้นได้รับลม ประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็มาปิดกันก่อน แต่ถ้าไม่ใช้ก็สามารถปิดได้ปกตินะคะ แล้วก็ ปิดลงแค่นี้ ตัวนี้นะคะ จะมีตัวม่านกระจกเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ ให้สุดเลยเนาะ เห็นไหมตรงนี้จะมีจะมีตัวเกี้ยวเนี่ยในการล็อกอยู่ คันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด หก ตำแหน่ง นั่นก็คือถุงลมนิรภัยคนขับ ข้างคนขับฝั่งนู้น จะอยู่ตรงม่านนิรภัยนะคะ นี่ด้านนี้ แล้วก็ฝั่งนู้น ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ระบบอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของเกียร์อัตโนมัติเนี่ยก็จะมีปุ่มอยู่สองปุ่มให้เราใช้ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับม่าน ข้างหลังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกดให้ดู เดี๋ยวให้กล้องเลื่อนไปข้างหลังก่อน อันนี้คือเรายังไม่กดนะคะ อ่า ปุ่มนี้เป็นตัวม่านข้างหลังนะคะ เอาไว้บังแดดสำหรับ คนนั่งข้างหลังนะคะ แล้วก็จะปิดให้ดู อ่า เป็นไง ดีไหม ส่วนต่อมานะคะ เป็นส่วนของตัว อี วี ตัวนี้ อี วี เป็นตัวประหยัดน้ำมันนะคะ แค่กดปุ่มให้มัน on นะคะ หรือ off เนี่ย มันก็จะประหยัดน้ำมันแล้วเนาะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปเลยจ้า อืม ตัวนี้นะคะ ตัวตัวโช้คเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า อ่า เรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า จะเห็นได้เลยนะคะว่าตัวโช้คในการเปิดฝากระโปรงเนี่ยยังดีอยู่เลยนะคะ ไม่มีการฝืดอะไรทั้งสิ้น ไม่มีการเปลี่ยนมา ดูได้เลยนะคะว่ารูตรงฝากระโปรงตรงนี้เนี่ย ยังอยู่ในสภาพดีเลยนะคะ ไม่มีเยินนะคะ เดิมๆเลยจากโรงงานนะคะ เนี่ยรูยังอยู่ในสภาพปกติหมดเลย อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ ขอบตรงตรงไฟหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกแต่อย่างใด แล้วก็ ตัวน็อตเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมๆจากโรงงานเลย ดูนะคะ ไล่ๆไปเรื่อยๆนะคะ
มอเตอร์ไฟฟ้าแบบใหม่ เครื่องยนต์ Atkinson Cycle สองจุดศูนย์ ลิตร i-VTEC หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร จะทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ทำให้เมื่อทำงานร่วมกันจะได้พละกำลังรวมกันเป็น สองร้อยสิบห้า แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี ที แบตเตอรี่ แบบลิเธียมไลออน หนึ่งจุดสาม เค ดับเบิลยู เอช ซึ่งจะทำให้การปล่อย ซี โอ ทู จากเดิม หนึ่งร้อย กรัม เหลือ เก้าสิบเก้ากรัมต่อกิโลเมตร และรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ด้วย
ราคาที่ลูกค้าจะได้เนี่ยถูกมาก คันนี้ ที่มินได้กล่าวมาข้างต้นเนี่ย คันนี้เนี่ยเปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วตัวนี้ยิ่งเป็นสีขาว White Orchid Pure นะคะ ราคาจะต้องบวกเพิ่มไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยราคารถคันนี้เนี่ยเราปรับมาถูกมากจริงๆ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คุณรู้ไหมคะ บอกเลยค่ะคันนี้ราคาดำรงจาก แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายนะคะ เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไงล่ะค่ะ สภาพดีมาก เอาเถอะ แล้วเป็นไฮบริดที่เปลี่ยนแบตมาแล้วเนี่ย สบายใจได้เลย ขับได้อีกสิบปีแบตก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคันนี้ นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาที่ Best Car Auto สาขาสุวินทวงศ์หรือ Best Car Auto สาขาร่มเกล้านะคะ หรือถ้าใครติดตามไม่ทันอะไรยังไงหรือสนใจให้โทรมาที่ใต้ล่างนี้เลยเนาะ คือมินทำไว้ให้แล้ว โทรมาได้เลยเบอร์กลางฮอตไลน์ตรงนี้นะ